ผู้ชมผมอีกสักเรื่องหนึ่ง เมื่อวานนี้ ได้ทราบจากที่บีกรมบัญชีกลางแพทริเซียมงคลวานิชว่า ก่อนหน้าเนี่ยได้รับการประสานจากตำรวจภูธรภาค 2ว่าได้จับกุมแก๊งคอลเซ็นเตอร์พื้นที่ศรีราชาชลบุรี แล้วก็ประสานผ่านสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือสคส.ให้ไปตรวจสอบขยายผลข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ของแก๊งที่ยึดเอาไว้ พบว่ามีข้อมูลส่วนบุคคลที่มีลักษณะคล้าย กับข้อมูลผู้รับบำเหน็จบำนาญในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่คนร้ายใช้กระทำผิด
ชื่อนามสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชน
โดยสำนักงานข้อมูลส่วนบุคคลได้ประสานกรมบัญชีกลาง
สสค. ให้ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ประชุมร่วมกันไปเมื่อวันที่ 19 กันยานะคะ
และตอนนี้
กรมบัญชีกลางได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของสคส.ก็คือแจ้งเหตุละเมิดให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลที่อาจจะได้รับผลกระทบทราบเป็นรายบุคคลแล้ว
คือพบข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ของแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย 23,089 รายการ
ซึ่งข้อมูลบางส่วนเนี่ยมันไปคล้ายกับข้อมูลที่กรมบัญชีกลางมีไว้ในความครอบครองจริงๆอะค่ะ
แต่ไม่ใช่ข้อมูลปัจจุบัน
ใช่
แล้ว
คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกับเอาข้อมูลจากหลายๆแหล่งอะ
อันนี้อธิบดีว่าใช่ไหม
เอามาเชื่อมโยงกันเสร็จแล้วก็ไปหลอกผู้เสียหายชุดข้อมูลท่านยืนยันว่ามันไม่ได้รั่วไหลออกมาจากการถูกเจาะระบบกรมบัญชีกลางนะคะ ทีนี้
แต่รอตรวจสอบตอนนี้
ใช่จะแจ้งให้ทราบต่อไป
มันมีความคล้ายใช่ไหม
ไบร์ทยังเคยได้รับโทรศัพท์จากมิจฉาชีพในกรมบัญชีกลางเนี่ยโดนกันหลายคน
ก็ใช่ไง กรมบัญชีกลางอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะข้อมูล
คืออ้างเพราะคุณแม่น้องไบร์ทเนี่ยเป็นข้าราชการ
ค่ะใช่
เคยเล่าไปแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วไปเอาข้อมูลมาได้ยังไง
แล้ว
รู้ได้ยังไงใช่ไหมคะ เบอร์โทรติดต่อไว้ที่ให้เอาไว้ที่หน่วยงานที่เราไปติดต่ออ่ะ
ก็จะบอกว่าเกษียณแล้วแต่ มีเงินตกค้างอยู่อย่างง้นอย่างนี้
ใช่
อันนี้เดี๋ยวต้องตามดูกันต่อท่านผู้ชม
หลอกแบบนี้ค่ะหลอกลวงผู้รับบำนาญมีบำเหน็จตกทอดยังมีเงินที่จ่ายยังไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะ
คือกรณีแอบอ้างเป็นกรมบัญชีกลาง เพื่อที่จะหลอกว่ามีเงินค้างรับอยู่เนี่ยถือว่าฮอตนะ ฮอตในกลุ่มมิจฉาชีพ คือมีคนตกเป็นเหยื่อหรือคนที่รับสาย หลายคนเลยทีเดียว
ใช่เพราะเราจะ
คนสูงอายุที่เกษียณไปแล้วอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งกรมบัญชีกลางก็เตือนเนี่ยผู้รับบำนาญและทายาทเห็นไหมเตือนน้องด้วยนะ
ใช่ค่ะรวมถึงประชาชนทั่วไป
ให้
ระมัดระวังมิจฉาชีพนะคะ กรมบัญชีกลางเขาไม่โทรมาหาเราค่ะ
น้องพูดเองใช่ไหมหรือเขา
อันนี้พูดเองเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่โทรมาหรอกว่าตรงนั้นตรงนี้ตกค้างเราไปตามเรื่องเอง ค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางหรือกรมไหนสำนักงานไหนไม่โทรหาหรอก
แล้วเขาก็จะพูดหลอกล่อมิจฉาชีพนะคะมันจะหลอกล่อมันบอกว่าถ้าเกิดเราไม่เอาเงินส่วนนี้เนี่ยเงินจะตกเป็นของแผ่นดินนะ
ไม่ต้องไปเชื่อ
ไม่เชื่ออย่าไปเชื่อมิจฉาชีพค่ะ
ช่วยกันเน้นย้ำสักนิดนึงนะ แต่ขณะเดียวกันไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลที่มันหลุดออกไปหรือไปเอามาจากไหนก็ต้องตรวจสอบเพราะกรมบัญชีกลางที่ดียืนยันไม่ได้รั่วใช่ไหม
ไม่ได้ถูกเจาะระบบค่ะคือไม่ได้เจาะเข้าไปในระบบของกรมบัญชีกลาง
ดูยอดท่านผู้ชม